ตี้แฝงอยู่ในพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ คือพระพุทธสิหิงค์เนี่ย สร้างมาเมื่อปีพุทธศักราช 1781 นะครับ เป๋นสไตล์ของสุโขทัย นับถึงปัจจุบันนี้ก็ได้อยู่ 786 ปี๋แล้วนะครับ ปี้น้องคณะศรัทธา เป๋นพระสิงห์ตี้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เปิ้นแป๋งพระสิงห์ออกมาเนี่ย ก็หื้อเฮาน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ตี้อยู่ในพระสิงห์เนี่ยนะครับ เนี่ย พระสิงห์เนี่ยก็เป๋นตั๋วแทนของพระพุทธเจ้านะครับ ก็หื้อน้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาใจ๊นะครับ โอวาทปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้าเปิ้นว่า ทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจ๋หื้อผ่องใสเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าสอนหื้อเฮาได้ทำความดีกั๋นนะครับ สอนหื้อตั้งแต่เฮา ก๋านดำรงชีพอย่างเงี้ยนะครับ ก๋านเป๋นอยู่อย่างเงี้ย เปิ้นพระพุทธเจ้าสอน สอนแม้กระทั่งถึงก๋านกิ๋น ก๋านเคี้ยว ก๋านอะหยัง พระพุทธเจ้าสอนหื้อสำรวมนะครับ โภชเนมัตตัญญุตา โภชเนมัตตัญญุตา คือฮู้จักสำรวมในก๋านกิ๋นอาหารจะสอนหื้อเข้าป๊นตุ๊กข์ป๊นยากเนี่ย เฮาน้อมรำลึกถึงท่านนะครับ บุญคุณของพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธสิหิงค์เนี่ยก็เป๋นตั๋วแทนของพระพุทธเจ้านะครับ อันนั้นแล้วก็เฮาหื้อน้อมรำลึกถึงคุณพระปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์แล้ว นำเอาธรรมะของพระพุทธองค์ไปใจ๊ในชีวิตประจำวัน ก็คือ อย่างเช่น เฮาจะหื้อทำดีละเว้นความชั่ว หื้อทำจิตใจ๋หื้อผ่องใส หื้อบริสุทธิ์ หื้อมีศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ศีล 150 จะอย่างครับ หื้อมีศีลนะครับ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า หื้อน้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระสิงห์เนี่ยก็คือตั๋วแทนนะครับ ตั๋วแทนของพระพุทธเจ้า ท่านปรินิพพานไปเมื่อ 2,600 ปี๋มาแล้ว แต่ว่าก็ยังคุณงามความดีไว้อยู่เต้าฮอดวันนี้นะครับ หมู่เฮาเจ้าข้าเป๋นสาวกของพระพุทธเจ้าก็บ่ละเสียยังฮีต บ่ละบ่ลืมเสียยังบุญคุณพระพุทธเจ้า ก็ได้น้อมรำลึก น้อมสักการะปู๋จา น้อมเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาใจ๊ในชีวิตประจำวันเน้อนะครับ ทำดีละชั่ว ทำจิตใจ๋หื้อผ่องใสเนี่ย ถ้าพระพุทธเจ้าสอนหื้อมีพรหมวิหารสี่เนี่ย มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตาก็คือก๋านเอ็นดู กรุณา ความสงสารนะครับ มุทิตาคือก๋านยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี และอุเบกขา ก๋านปล่อยวาง ก๋านวางเฉย เนี่ย เมื่อมันมีตุ๊กข์มียากเข้ามาแล้ว เฮาบ่ไหวแล้ว เฮาก็ฮู้จักปล่อย ฮู้จักวางหื้อพ่องเตียนะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ย มีคุณ มีบุญ มีคุณแก่เฮาเน้อนะครับ เฮาหื้อน้อมสรงน้ำแล้วก็หื้อน้อมนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาใจ๊ในชีวิตประจำวันนะครับ เฮาจะได้บุญ เฮาจะได้ผลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่นะครับ ถ้าเราส่งน้ำเรา นำเอาธรรมะของพุทธเจ้าไปใช้เนี่ยเราจะได้ถึงผลมัน ผลใหญ่ถึงอานิสงส์ใหญ่ก็ได้นะครับอันนั้นก็ขอน้อมเรียนเชิญมาส่งน้ำกันนะครับส่งแล้วส่งแถมก็ได้มาเป็นยังนะครับเอาใจท่านมาส่งตัวนะครับส่งแต่ กิริยาอาการกายอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องน้อมจิตน้อมใจมาสักการะปูจาตัวนะครับท่านก็จะได้บุญได้อานิสงส์จากการมาส่งน้ำก็ด้วยการนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นมีความอดทนมีขันติมีสติมีสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตมีเจอปัญหาปะปัญหานะครับเขาก็ น้อมนำเอาธรรมะของพระเจ้าไปแก้ไขนะครับคือใช้สติปัญญาในการพิจารณาแก้ไขปัญหาไปนะครับมันจะว่าเฮาเอามาขอพรอย่างเดียวเนอะเฮาว่าขอพรอย่างเดียวก็เฮาก็ได้ผลใหญ่อย่างเดียวแต่เฮามาได้อานิสงส์ใหญ่นะครับอานิสงส์ใหญ่นั้นก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าที่อยู่ใน แก่นกลางแก่นแท้เป็นแก่นธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าคือ มันเปรียบเสมือนว่ามันมีเปลือกนะครับมีกะพีแล้วก็มีแก่นนะครับอันนั้นแล้วถ้าเราอยากจะได้ครบทั้งหมดเปลือกผมเป็นประเพณีเนาะเปลือกกับพีเนี่ยเป็นประเพณีวัฒนธรรมถ้าเป็นแก่นของมันก็คือธรรมะนะครับธรรมะคือน้อมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้คือสาระสำคัญเน้อนะครับ พี่น้องคณะศรัทธาท่านใดอยากจะให้จะหอมอยากจะทำบุญร่วมกันนะครับบอกว่าจะเป็นทำบุญกองทรายก็ทรายก็ดีนะครับหรือว่าทำบุญตัวหนอนก็ดีหรือว่าทำบุญดินก็ดีก็น้อมเรียนเชิญได้นะครับหรือว่าทำบุญตามจิตเจตนาศรัทธาเนอะน้อมจิตให้ใสน้อมใจให้บริสุทธิ์น้อมรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้านะครับทำบุญตามจิตเจตนาศรัทธาของท่านนั่นแหละนะครับท่านก็จะได้บุญนักบุญหนาละอยู่ที่จิตเจตนาพุทธเจ้าว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิวะเรากล่าวว่าเจตนานั้นเป็นกรรมเนาะ นั้นถ้าเรามีจิตบริสุทธิ์ตั้งใจแล้วแค่เราคิดนี่เราก็ได้บุญละนะครับแล้วก็ พระพุทธเจ้าบอกว่ามโนปุพังคมามโนธรรมามโนเศรษฐามโนมยานะ นะครับ ธรรมทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นแดนเกิดก่อนมีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วแต่ใจนะครับเราจะคิดจะทำมาอย่างเท่าจิตใจเราผ่องใส เราความสุขก็จะติดตามตัวเราไปเหมือนกับเงาที่ตามตัวเราไปนะครับถ้าเราจิตใจอัน หม่นหมอง หม่นเศร้ามองเศร้าเนี่ยนะครับขุ่นมัวจะเราจะคิดจะทำมาอย่างความทุกข์ก็จะติดตัวเราไปเหมือนติดตามเราไปก็เหมือนกับล้อลอยล้อติดตามเราไปจะอั้นนะครับ ใครจะร่วมสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ นี่ตี้มีอายุยืนนานนะ ปี้น้องคณะศรัทธาเนี่ย 787 ปี๋ ปี๋นี้นะว่านะครับ พระพุทธสิหิงค์นี้สร้างเมื่อปี๋พุทธศักราช 1781 นะ ต๋ามตี้ประวัติเปิ้นว่าเอาไว้นะครับ เฮาก็น้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สงฆ์ไปแล้วก็รำลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อันนี้คือจุดประสงค์หลักนะครับ สรงน้ำแล้วก็น้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปใจ๊ในชีวิตประจำวันเน้อนะครับ คือมีศีล ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 นะครับ หื้อมีธรรมะ คือมีสติสัมปชัญญะ ทำอย่างหื้อมีสติใจ๊ปัญญา หื้อใจ๊สติใจ๊ปัญญา นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ ตี้อยู่ในพระสิงห์เนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต๊ๆ นะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดอะ ถ้าเฮาเอาธรรมะไปใจ๊ในชีวิตประจำวันหื้อเฮานะ พระสิงห์นี่ศักดิ์สิทธิ์ขนาด เฮาพอแห่พระสิงห์ปุ๊บเนี่ยนะครับ พอเต๊อะ โอ้ โต ฝนนี่ตกนะครับ ตึงวันตึงคืน แต่ว่าตะวันก่อนมันตกขนาดนักนะครับ อันนั้นแล้วก็คือ อันนี้คือคุณของพระพุทธสิหิงค์ตี้มีเตวบุตรเตวดาอารักขา เตวบุตรเตวดาดลบันดาลจ้วยหื้อฝนฟ้าตกต้อง หื้อปี้น้องคณะศรัทธาตังหลายได้จุ่มเนื้อเย็นใจ๋กั๋นนะครับ ก็ขอน้อมเรียนเจิญเน้อ แล้วสรงน้ำพระสิงห์แล้วก็คือแก่นแท้ของพระสิงห์เนี่ย ตี้ศักดิ์สิทธิ์แต๊ๆ เนี่ยคือธรรมะของพระสิงห์ตี้อยู่ในธรรมะก็คือก๋านกระทำความดีละเว้นความชั่ว ก๋านทำจิตใจ๋หื้อผ่องใสนะครับ
ซ่อนไว้นี่เนอะ เอาไว้สรงน้ำ ตู้พระ อันนี้สรงน้ำ
เอาไว้เนี่ย ถ้าเอาไว้ตรงหน้าเดี๋ยวไปส่ง
มาคนเดียวฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวจ้า
มาคนเดียวแทงเยี่ยว